สวัสดีครับ คลิปนี้มาคืนกำไรให้ลูกค้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว DECA 270 นะครับ ตรงเมืองไทยนะ เป็นหลังคาสูงนะครับ ไม่ใช่หลังคาเตี้ยนะ ตัวนี้ที่เอามาลดเนี่ย เป็นหลังคาสูงใส่แทนล็อกกี้ DECA 270 ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ขากระจกแต่งโครเมียมด้วยนะ
สองข้างเลย
ตัวนี้นะครับ เป็นฝากระโปรงเว้ารุ่นใหม่นะครับ เป็นปีใหม่นะครับ ไม่ผุนะครับ ข้างหน้าฝากระโปรงไม่ผุนะครับ ภายในนี่เขาหุ้มแต่งพรมมาหุ้มมาครับ ก็ใต้ท้องก็สวย ใต้ท้องก็ไม่มีสนิมนะครับ
อืม
ครับ
เนียนๆเลย
มาดูฝั่งขวากัน มาดูนะครับ มาดูข้างในฝั่งขวา ใต้ท้องฝั่งขวาก็สวยอยู่นะ ใต้ท้องสวยอยู่
อืม ไม่ผุไม่อะไรเลยนะ
ครับ ก็จาก 140,000 นะครับ หัวนี้ขาย 120,000 นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ครับ เฉพาะขากระจกก็คู่เป็นหมื่นละ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขาย 120,000 ครับ ขอบคุณครับ